พี่ฝนเดี๋ยวหาอะไรกินกันก่อนดีกว่านะ
อยากกินช็อกโกแลตนะ
เหรอแต่พี่เอกอยากกินข้าวปั้นเลยอะหิวมาก
โอ้ข้าวปั้นเลยเหรอ
นี่ฉันก็ทำไปแล้วไงข้าวปั้น
ปุ๊กปิ๊กนายเอามาขายที่นี่ด้วยเหรอ
ใช่แล้วฉันส่งขายในเมืองนะ
โอ้โห กิจการดีนะนายอ่ะ
โอ้นี่ไงข้าวปั้นปลาทูของปุ๊กปิ๊กอ่ะ
สุดยอดไปเลยมีมาวางขายที่นี่ด้วยไม่อยากจะเชื่อเลยนายไปปั้นตอนไหนนะปุ๊กปิ๊ก
ฉันตื่นมาปั้นตอนตี 4
เดี๋ยวก่อนตี 4เลยงั้นเหรอ
ใช่แล้วงั้นผมเอาของตามรายการนี้นะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
อร่อยจังเลยนะข้าวปั้นคลุกปลาทูของปุ๊กปิ๊กเนี่ย
พี่ฝนกินทุกวันเหรอ
บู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 
โบ้ก็เหมือนกันงั้นเหรอ
บู
หมายความว่าไงนะปุ๊กปิ๊ก
เจ้าโบน่ะพอมาช่วยฉันทำเสร็จปุ๊บน่ะก็จะหายไปประมาณ10ลูก
จริงเหรอ
ใช่แล้วนั่นอะไรกันน่ะ
คือว่าตอนนี้นะครับไม่มีใครมาช่วยผมส่งของเลยตอนนี้นั้นเหนื่อยมากเลยเวลาจะไปส่งของสักทีหนึ่งนะผมใช้เวลาตั้งครึ่งค่อนวันนะ
อาจารย์มะเหมียวคุณลุงไม่รู้แล้วก็เจ๊คนสวยเป็นอะไรกันนะ
ใช่แล้วล่ะค่ะช่วงนี้ฉันสั่งของนะมาช้ามากเลย
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
คือว่าเรื่องของเรื่องนะมาเหมียวฉันเหนื่อยมากกับการไปส่งของฉันอยากจะจ้างนายอะนะทำกิจการส่งของให้ฉันหน่อย
ฮะ ให้ผมไปทำกิจการส่งของกันเหรอครับ
ใช่แล้วใช่แล้วสร้างเป็นเหมือนกับว่าที่ไว้สำหรับส่งของรับของแล้วก็บริการไปส่งของด้วยนะ
อ๋อได้เลยแต่เดี๋ยวก่อน
มีอะไรกันเหรอมะเหมียว
อาจารย์ยังไม่ได้ทำเลยไม่ใช่เหรอครับเนี่ย
ทำแล้วฉันทำแล้วแต่แบบว่าฉันไปทำที่โรงจอดรถของฉันน่ะนะ
อ๋อเนี่ยเหรอครับ มาเดี๋ยวผมช่วยประกอบให้ก็แล้วกันนะมี
อันนี้คือที่โกดัง
โกดังนี่เราสามารถประกอบเป็นที่สำหรับรับส่งพัสดุได้นี่นะ
ใช่แล้วใช่แล้วฝากนายด้วยก็แล้วกันนะมะเหมียว
ได้เลยครับก่อนอื่นนี่ก็จะต้องกั้นขึ้นมาตรงนี้ก่อนด้วยผนังเบา เอาละ
อะไรคือผนังเบา
ผนังเบาเราก็ไม่ต้องก่อปูนไงพี่ฝน
อ๋อเราก็ยกมาเลยงั้นเหรอ
ยกมาแล้วก็ติดตั้งเข้าไปเลย
โอ้โหเดี๋ยวนี้ดีจัง
เอาละพอติดทางนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะทำทางนี้ล็อกเอาไว้
โอ้พี่เอกทำไมวันนี้ก่อสร้างเร็วจังอ่ะ
ฮะจะไปรีบไงไม่อยากทำให้มันช้าเกินไป
จะรีบทำไม่ใช่จะไปรีบ
พี่เอกจะรีบทำจะได้รีบไป
เดี๋ยว รีบทำแล้วก็จะได้ไปหาข้าวกิน
นี่เลยเขาบอกว่าชุดคู่มือการประกอบสายพาน
การประกอบสายพานสำหรับส่งของรับของใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วเพราะว่าถ้าไม่มีสายพานเนี่ยเราจะรับกล่องพัสดุได้ค่อนข้างลำบากอ่ะ
โอ้พวกนายนี่เก่งชะมัดเลยนะมะเหมียวไม่คิดเลยนะว่าพวกนายจะมีความสามารถเยอะกันขนาดนี้นะมะเหมียว
จากนั้นก็เอาชุดมอเตอร์สายพานใส่เข้าไปแบบนี้นะทุกคน
โอ้โหดีจังเดี๋ยวพี่ฝนยืมมั่ง
ยืมอีกแล้ว
ยืมมั่ง
ยืมอีกแล้วเหรอ
จ้ายังไม่ได้เอาไปใช้เลยสักคลิปหนึ่งนะ
เอาละคราวนี้เพจก็จะเอาสายพานลำเลียง เอามาวางให้ตรงกับตรงจุดที่เรารับของนะ
ว่าแต่พี่ฝนยืมอะไรมั่งแล้วนะจำไม่ได้นะ
มันพี่เอกไม่รู้หรอกอยากเอาอะไรไปก็เอาไปใช้
เดี๋ยวก่อนนั่นสายพานลำเลียงทำไม โอ้จะทำกว้างขวางเลยเหรอ
มันมีหลายจุดพี่ฝนเราต้องคัดแยกพัสดุที่จะส่งในแต่ละจุดไง
โอ้เป็นแบบนี้นี่เองยากลำบากเหมือนกันนะ
ก็ไม่เชิงแบบนั้นหรอกนะแล้วก็จะต้องมีอุปกรณ์สำหรับ คอยรับด้วยพี่ฝนเป็นคนคอยรับของแล้วกันนะ
พี่ฝนเป็นคนรับของเหรอ
ไม่ต้องกลัวนะครับอาจารย์มะเหมียวเดี๋ยวพวกเราจัดการให้เอง
ขอบใจนะมะเหมียวนี่ฉันติดป้ายสัญลักษณ์ไว้เรียบร้อยแล้วการส่งของของบริษัทมะเหมียวจำกัด
โอ้โหไปรษณีย์ซากุระเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวตกลงชื่ออะไรกันแน่
อ้าวก็ของอาจารย์มะเหมียวไงแต่เป็นไปรษณีย์นั่นไงของที่เขามาส่งก็จะถูกลำเลียงไปตามสายพานแบบนี้
โอ้โห ดีจังเลย
พอแยกเสร็จเรียบร้อยก็เอามาใส่รถแบบนี้
อ๋อขึ้นรถเลยเหรอ
ก็ต้องขึ้นรถเลยเราจะได้ออกไปส่งได้ไง
โอ้เป็นความคิดที่ดีแล้วใครไปส่ง
ก็พวกเราสองคนไงพี่ฝน
ใช่แล้วฉันจ้างพวกนายสองคนวันนี้ไปส่งของให้ทั่วเมืองเลยนะมะเหมียว
ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวยกของด้วยพี่ฝนมาเร็วเข้า
ฮะได้พวกพี่เดี๋ยวฉันจะเป็นคนนั่งคัดแยกของแล้วนายก็เป็นคนไปส่งกับพี่เอกก็แล้วกันนะ
เอาละครับผมขอส่งของกล่องนี้ด้วยนะครับ
ฉันด้วยค่ะฉันจะส่งไปที่ต่างประเทศนะคะ
อันนี้ผมจะส่งให้กับคุณพ่อผมที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ
อ๋อดีจังเลยนะคะฉันฝากอันนี้ไปให้คุณพ่อด้วยกันแล้วกันค่ะ
อะไรกันเนี่ยพี่ฝนทำไมคนมากันเต็มเลยแป๊บเดียวเองอะ
แล้วใครไปชวนเข้ามาน่ะ
ไม่มีใครชวนหรอกเพราะว่าบริการส่งของของเมืองเราเพิ่งจะมีที่นี่เป็นที่แรกอะ
อ๋อมาจะมะเหมียวโทรบอกทุกคนในเมืองซากุระเองนะมะเหมียว
เอาละเดี๋ยวนายเอาวางในสายพานเดี๋ยวฉันจัดการต่อให้เองนะเพื่อนนะโอ้ขอบคุณมากเลยนะเพื่อน
ทางนี้เลยค่ะเชิญมาลงทะเบียนทางนี้ก่อนได้แล้วนะคะ
ไม่ต้องกลัวส่งถึงมือแน่นอน
เยี่ยมมากเลยตอนนี้อุปกรณ์ข้าวของก็มีพร้อมพัสดุก็ ติดสแตมป์ใช่ไหม
ติดสแตมป์เรียบร้อยแล้วเตรียมตัวออกเดินทางได้
พี่ฝนพูดถูกใช่เปล่า
ก็ติดสแตมป์นั่นแหละถูกต้องแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เพราะว่าค่าสแตมป์คือค่าจ้างพวกเราไงล่ะพี่ฝน
เอาไปแล้วไปแล้วนั่นของกำลังลำเลียงส่ง
อาจารย์มะเหมียวทำไรอะครับ
ฉันมาช่วยคัดแยกของที่อยู่ตรงนี้อ๋ออันนี้นี่ต้องไปจังหวัดนี้อันนี้ต้องไปจังหวัดนั้นอันแบบนี้แบบนี้โอ้ดีมากเลย
โอเคงั้นแต่เดี๋ยววันนี้ผมจะส่งแค่ในจังหวัดก่อนนะครับ
เอาแล้วของต่างประเทศแล้วมะเหมียว
ของต่างประเทศเดี๋ยวเราค่อยไปส่งที่เครื่องบินต่อ
โอ้เราจะต้องไปส่งที่ airport อีกเหรอ
ใช่เดี๋ยวค่อยไปส่งที่ airport วันอื่นนะวันนี้เราต้องส่งของในจังหวัดให้เราเสร็จก่อน
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล่องตกกล่องตก
กล่องไม่ได้ตกกล่องอยู่กับที่นั่นแหละ
เดี๋ยว เดี๋ยวกล่องอยู่ใต้ล้อ
เดี๋ยวก่อนพี่เอกต้องการใช้สมาธิเยอะ
กล่องอยู่ใต้ล้อสองกล่อง
บูบูบูไม่ได้อยู่ใต้ล้ออยู่ข้างบนนั่นแหละ
อยู่ข้างล่างนะสองกล่อง
มันติดบั๊กก็เลยลงไปอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวก่อนโอ้โห โอ้เดี๋ยวนะที่แรกที่เรากำลังจะไปส่งคือที่ไหน
ที่แรกที่จะไปส่งก็คือที่ศาลเจ้านี่ไง
อ๋อศาลเจ้าที่นี่นี่เอง
ของอันนี้รับมาจากต่างจังหวัด
โอ้โอ้ แย่แล้วกล่องหล่นหมดเลย
ไหนกล่องหล่น
เก็บเร็ว
รถอาจารย์ว่าเหมียวไม่ค่อยดีเลยเก็บใหม่
เก็บ แย่แล้วทำไงดีถ้ามีข้าวของข้างในแตกนี่เราจะต้องรับผิดชอบนะ
ก็ใช่แต่ว่าในนี้บอกว่าเป็นของแห้งทั้งนั้นไม่มีหน้ามีอะไรแตกนะ
ไม่น่ามีอะไรเสียหายใช่ป่ะ
นี่เดี๋ยวเอาเพกมาส่งของก่อน
อ๋อนี่ไงที่ศาลเจ้าก็จะมีพี่สาวคนนี้เขาอยู่
สวัสดีครับมาส่งพัสดุครับผม
สวัสดีจ้า อ๋อฉันมีอันนี้มาด้วยนะเขาเรียกว่าอะไรนะอุปกรณ์สำหรับปราบคุณพี่นะจ๊ะ
ไม่เป็นไรครับผมจะเอาไปทำอะไรผมมาส่งของ
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะของที่ฉันสั่งไว้ขอบใจมากเลยในที่สุดก็มีของไว้สำหรับขายในวันถัดไปแล้ว
โอ้โหนี่เดี๋ยวนี้สั่งออนไลน์เลยเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วละจ้ะขอบใจมากเลยนะ
ไม่เป็นไรครับไปที่อื่นต่อดีกว่าพี่ฝน
เขาสั่งอะไรมานะอยากรู้เหมือนกัน
<laughs> มันเป็นของของเขาเราจะอยากรู้ไม่ได้
เดี๋ยวก่อน ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
เอ้าก็นี่ไงข้ามไปนี่ไงตลาดนัดอ่ะ
อ๋อที่ตลาดนัดก็มีอ๋อนี่ไงพี่สาวเขาคงสั่งของเหรอมั้ง
ไม่ใช่อันนี้เป็นของคุณลุงเนี่ยร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้
ร้านไหนเหรอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณลุง
อ๋อสวัสดีครับ
มีของมาส่งครับ
ของมาส่งอ๋อขอบใจมากเลยฉันสั่งปลาหมึก
ปลาหมึกเนี่ยนะครับ
ใช่ฉันสั่งปลาหมึกตากแห้งมา
อ๋อโอเคโอเคนี่ครับปลาหมึกตากแห้งของคุณลุง
อ๋อขอบใจมากเลยนะฉันสั่งปลาหมึกตากแห้งจากต่างจังหวัดมากว่าจะมาส่งถึงมือฉันก็ 2-3 อาทิตย์แต่พอเวลาใช้บริการรับส่งของของบริษัทอาจารย์ม่าเหมียวนะวันเดียวก็ถึงอันนี้ฉันแถมให้
อร่อยมากเลยอันนี้ดีกว่ายันกันผีนะพี่ฝนนะ
โอ้อร่อยจังปลาหมึกร้านคุณลุงเนี่ยอร่อยมากๆเลยค่ะ
ไว้จะมาอุดหนุนอีกวันหลังนะครับ
ขอบใจขอบใจนะปลาหมึกตากแห้งไหมครับปลาหมึกครับ
โบ โบโบ โบ
บอกก็อยากกินเหรอ
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวโบท้องเสีย มานี่เร็วพี่ฝน
ทำไมอ่ะทำไมบอกกินไม่ได้อ่ะ
โบน่าจะแพ้อาหารทะเลบางอย่างอ่ะ
อ๋อจริงเหรอ
ไปรีบไปส่งกันดีกว่า
เอามาเร็วเข้า
นี่ไง เจอแล้ว มีพัสดุมาส่งครับ
พัสดุอะไรล่ะ
พัสดุนี่ไงครับ
อะไรล่ะจ๊ะ
ไม่รู้เหมือนกันมีคนส่งมา
อ๋อฉันนึกออกแล้วจะต้องเป็นคุณแม่ของฉันแน่นอนฉันมาทำงานในเมืองหลวงที่เมืองซากุระตั้งนานเขาคงคิดถึงฉัน อาหารอร่อยอร่อยฝีมือคุณแม่มาส่งแล้วขอบใจนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรครับนี่ที่นี่ต่อเลยพี่ฝน
ที่ไหนอ่ะ
คุณหมอ
อ๋อที่โรงพยาบาลเหรอ
ใช่แล้วคุณหมอครับมีพัสดุมาส่งนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะมีมาส่งค่ะ
โอ้พัสดุนั่นเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ
ดีจังเลยนะนึกว่าจะไม่มาซะแล้วนะเนี่ย
ขอบใจพวกเธอทั้งสองคนมากเลยนะจ๊ะพวกเราเนี่ยยืนรอนานมากแล้วค่ะ
ใช่แล้วรอมา4ตอนแล้วเพิ่งมีพัสดุมาส่งนี่แหละครับ
ใช่แล้วขอบใจมากเลยนะที่มาส่งสักทีหนึ่ง
พัสดุของคุณพี่นะครับ
มาแล้วค่ะ
โอ้พัสดุมาแล้วเหรอครับเนี่ย
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณเหมือนกันนะครับเนี่ยอุปกรณ์สำหรับตกแต่งรถของผมนะครับเนี่ย
อ๋อดีจังเลยมาส่งเรียบร้อยแล้วงั้นพวกเราขอตัวก่อนก็แล้วกันค่ะ
ขอบคุณนะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ
ได้เลยค่ะ
ป่าพี่ฝนยังเหลืออีกหลายที่อยู่นะวันนี้
แต่ว่ามืดค่ำแล้วนะ
ยังไม่มืดสักหน่อย
มืดมากเลยนะตอนเนี้ย
จริงหรือเปล่า
ใช่กำลังจะมืดค่ำนี่ก็เท่าไหร่ละ6 โมงแล้ว
ประมาณ6 โมงไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวแวะตรงนี้ก่อน
แต่6 โมงแล้วหิวข้าว
เดี๋ยวค่อยแวะกินข้าวทีเดียวก็ได้นี่นะ
ปุ๊กปิ๊กนายหิวข้าวหรือเปล่า
ฉันก็หิวมาตั้งแต่ตอนเที่ยงละ
ใช่ไหมเห็นไหมบอกแล้วว่าหิวข้าวกันหมดแล้ว
พรุ่งนี้เวลาทำงานเราจริงเอาจังเกินไปแพะแวะทานข้าวก่อนดีกว่าไหม
อ่ะก็ดีเหมือนกันนะ
งั้นเดี๋ยวอีก2ที่นะ
สองที่เหรอ
นี่ครับพัสดุครับ
โอ้ ขอบใจมากนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรครับเป็นหน้าที่อยู่แล้วครับผม
ตั้งแต่มีบริษัทรับส่งของดีดีจังเลยนะ
ใช่แล้วล่ะครับตอนนี้ทุกคนในเมืองรู้สึกจะมีความสุขเพิ่มเติมขึ้นด้วยนะครับผม
หมดแล้วหรือยังอ่ะตอนเนี้ย
เหลืออีก2ที่พี่ฝน
สองที่เหรอ
ใกล้ๆนี่แหละไม่ต้องกลัวหรอกนี่ไงเหลือ2กล่องเห็นป่ะ
สองกล่องกล่องนี้ไปที่ไหนอ่ะ
กล่องนี้น่าจะอยู่ในโซนนั่นไงหมู่บ้านตรงนั้นน่ะ
หมู่บ้านอ๋อรู้แล้วรู้แล้วอีกสองกล่องอ๋อก็จะได้กลับบ้านแล้วปุ๊กปิ๊ก
งั้นก็ดีอะสิรีบๆส่งของแล้วรีบๆแวะไปกินข้าวกันเถอะ
ใช่ปุ๊กปิ๊กกับพ่อยังไม่ได้กินข้าวเลย
เดี๋ยวพี่เอกเลี้ยงเองมื้อนี้
จริงเหรอ
นั่นไงเขายืนรออยู่นั่นน่ะ
ทางนี้ครับทางนี้ ทางนี้ครับผม
มาแล้วครับ นี่ครับพัสดุครับผม
ขอบใจมากเลยนะมาส่งได้ตามเวลาที่กำหนดทันเวลาพอดี
อ๋ออันนี้คืออะไรเหรอครับเนี่ย
ฉันบอกไม่ได้
งั้นไม่เป็นไรครับ
<laughs> เดี๋ยว เสียงเขาเปลี่ยนเลย
อ๋ออาจจะเป็นของส่วนตัวของเขาอะนะพี่ฝน
ใช่แล้วใช่แล้ว
งั้นอ้าวมืดแล้วเหรอเนี่ย
พี่เอกตอนนี้มืดค่ำแล้วรีบๆไปนะ
นี่ไงข้างหน้านี่เองพี่ฝน
ที่สุดท้ายแล้วใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วโรงแรมซากุระเชอรี่เนี่ย
โอ้ที่นี่นี่เอง
ไม่ได้มานานมากเลยนะ
ไม่ได้มานานมากๆเหรอ
ใช่แล้วจำได้ว่าเมื่อปีที่แล้วนู่นเลยอ่ะ
งั้นเอาอย่างนี้รีบไปส่งแล้วก็รีบกลับบ้านกันดีกว่า
โอ้
เดี๋ยว
คุณยายเจ้าของโรงแรมยังอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ทำไม รู้สึกกล่องของขวัญกล่องส่งของอันนี้มันสั่นๆ
มันสั่นไม่เท่าไหร่มันหนักมากเลยนะพี่ฝนดูดิ
นี่ไงมันสั่นๆเนี่ย
ทำไมกล่องหนักจังเลยอ่ะ
หนักมากด้วยเหรอ
ทำไมหนักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยหรือว่า
หนักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหรอ
พี่เอกจะหมดแรงเพราะว่าทำงานทั้งวันคุณยายครับเอานั่นอยู่นั่นไง
เดี๋ยวก่อนกล่องสั่นใหญ่เลย
หรือว่าข้างในมันจะมีอุปกรณ์อะไรบางอย่างหรือเปล่าคุณยายครับผมเอาของพัสดุมาส่งให้อะครับ ท่าทางคุณยายเขาจะมีความสุขนะพี่ฝนนะ เดี๋ยวก่อน เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
สงสัยคุณยายเขาจะเจ็บคอเดี๋ยวก่อน
ฮะเดี๋ยวนั่นไม่ใช่คุณยาย
มาส่งแล้วล่ะจ๋า
โอ้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วพี่ฝน
ใช่สิจ๋า
โอ้โหงั้นผมไปก่อนดีกว่านะครับ พัสดุผมวางไว้ตรงนี้นะครับ
โอ้มิน่าล่ะกล่องถึงสั่นได้พี่เอกตัวสั่นกลัวนี่เอง
เอ้ยช่วยด้วยพี่ฝนพี่เอกวางกล่องพัสดุไม่ได
แย่แล้วรีบหนีเร็วเข้า
้